สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูน้ำจะมาสอนเด็กๆเรื่องตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ตัวเลข1ถึง10 กันก่อนค่ะ เด็กๆอ่านตามครูน้ำได้เลยนะคะ เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9และเลข10เรารู้จักตัวเลข1ถึง10กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านเลข1ถึงเลข5กันก่อนนะ แต่ว่าครูน้ำจะไม่เรียงตัวนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามครูน้ำได้เลยนะ เลข3เลข3เลข3ตัวต่อไปนะ เลข5เลข5เลข5เก่งมากเลยค่ะ ตัวต่อไปนะ เลข1เลข1เลข1เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป เลข4เลข4เลข4เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วนะ เลข2 เลข2เลข2ทีนี้เดี๋ยวครูน้ำจะหยิบมาทีละตัวนะ เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านเองนะคะ ตัวนี้ก่อนเลย เลขอะไรนะ เลขอะไรนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เลข5ต่อไป อันนี้เลขอะไรคะ เลขอะไรนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เลข3ต่อไปนะ ตัวนี้ล่ะคะ เลขอะไรคะ เลขอะไรนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เลข1ค่ะ ต่อไป อันนี้เลขอะไรคะ เลขอะไรนะคะ เลข4ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายแล้ว อันนี้เลขอะไรคะ เลขอะไรนะคะ เก่งมากเลยค่ะ อันนี้เลข2ค่ะ เด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลย วันนี้เราได้เรียนรู้ตัวเลขไปแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมหมั่นทบทวนนะคะ เพราะว่าจะมีการสอบค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ
ให้เด็กๆนะคะ เปิดแบบฝึกทักษะเชาวน์ปัญญาของเราไปหน้าที่ 25 เลยค่ะ เปิดไปหน้าที่ 25 นะ จะเป็นหน้านี้นะคะเด็กๆ จะเป็นหน้านี้นะคะ เด็กๆเตรียมสีดินสอยางลบให้พร้อมเลยนะคะ เรามาทำหน้านี้กันวันนี้ทำหน้าเดียว คำสั่งของหน้าที่ 25 นะคะ จะมีเลข 2 กับ 5 ก็คือ ให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพที่มีจำนวนเท่ากัน ก่อนที่เราจะโยงเราต้องรู้จำนวนก่อนใช่ไหมคะ เด็กๆว่า แต่ละรูปเนี่ยเรามีจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหมคะลองดูที่รูปแรกในจุดนี้นะคะ เรานับก่อนนะ 1 2 3 4มี 4 เด็กๆก็เขียนเลข 4 เอาไว้ อันนี้มี 4 นะคะ นับอันนี้ก่อน 1 2 3 ลูกอมมี 3ต่อไปถ้วยกาแฟค่ะ 1 2ถ้วยกาแฟมี2เขียนเลข2เอาไว้ ต่อไปเป็นแจกันดอกไม้นะคะมีแค่1ใบเด็กๆก็ใส่เลข1เอาไว้ ต่อมาเด็กๆก็มาดูฝั่งทางด้านขวาฝั่งนี้นะคะเริ่มนับที่ช้อนก่อนว่ามีเท่าไหร่นะคะ1 2 3มี3เด็กๆก็เขียนเลข3กำกับไว้ค่ะ ดอกไม้ค่ะ1 2 3 4ดอกไม้มี4เด็กๆเขียนเอาไว้ค่ะต่อไปแจกันดอกไม้เหมือนกันค่ะมี1เด็กๆเขียน1ค่ะ ต่อไปแฮมเบอร์เกอร์มี1 2แฮมเบอร์เกอร์มี2เด็กๆเขียนเลข2ค่ะ ตอนนี้เรารู้จำนวนของทุกรูปแล้วว่ามีจำนวนเท่าไหร่กันบ้างอ้าวเรามา ทำที่ข้อแรกเลย ข้อคัพเค้กมี4ใช่ไหมคะฝั่งนี้มี4แล้วฝั่งด้านขวา รูปไหนมี4คะมี4จำนวนมีจำนวน4เท่ากัน เราเขียนเลข4เลข4เห็นไหมคะเหมือนกันนี่ใช่ไหมคะเลข4ลากเลยค่ะลากเส้นไปหากันเลย ต่อไป ลูกอมนะคะลูกอมมี3เราเขียนไว้แล้ว3มาดูฝั่งขวาด้านไหนมี3คะ คุณครูเห็นแล้วอยู่นี่นะคะเป็นรูปช้อนที่มี3อันเหมือนกันเด็กๆลากเส้นเลยค่ะ ต่อไป ถ้วยกาแฟ เราเขียนเลข2เอาไว้ใช่ไหมคะแสดงว่ามี2แล้วฝั่งนี้นะคะเลข2มี2เหมือนกันคือแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะมี2เหมือนกันเด็กๆลากเลยค่ะ เหลือสุดท้ายแล้วก็คือแจกันดอกไม้ ใช่ไหมคะเป็นเลข1มี1เดียวเหมือนกันก็คือนี่ใช่ไหมคะ ลากเส้นเลยค่ะ เมื่อเราลากเส้นเสร็จแล้วอันนี้ก็คือการจับคู่ที่ถูกต้องแล้วเด็กๆลงมือระบายสีได้เลยค่ะ